ดูเพื่อนๆ ใช่ มันจะเข้าสิ้นเดือน มันจะเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ อากาศเริ่มหนาว ต้น Vivi จะมาเก็บ มะเขือเทศนะคะ นะคะ มันล้มหลายครั้งแล้ว มันตอนนี้มันก็จะหมดแล้วอะ สิ้นเดือน หน้าก็จะเก็บสวนแล้วนะคะ ปลูกแค่กระถางเดียวนะคะ วิจะมาตัดไปตัด ไปตัดกับ Vivi เลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ อุ้ย อุ้ย มันพวงเป็นพวงมาเลยนะคะนี่ เยอะมากไปตัดดูสิ เยอะมากเลย มันแดงมันดกมากค่ะ ไปตัดเลย ข้างในมันจะล้มแล้วนะนี่ โอ้ย ร่วงร่วงแล้วมันเยอะ เพราะว่าข้างในมองไม่เห็นนะคะ โอ้ อันนี้พวงใหญ่มองไม่เห็นเลยดูนะ อันนี้พวงใหญ่มากดูค่ะ เอาเชือกผูกเอาไว้มันพวงใหญ่ อุ๊ย เอาเชือกผูกเอาไว้เพราะว่ามันใหญ่มากวิก็เลยไม่รู้จะ ทำยังไงมันใหญ่นะคะ เอาเชือกผูกเอาไว้ เอาเชือกผูกเอาไว้นะเนี่ย ดูสิ มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมัน จะล้มลงไปทางไหนเนี่ยลูกนะ ตัด ใหญ่แล้วก็หวานมากนะคะ จาก บี โอ จากสวน Vivi นะคะ ตัดเอาไปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าไปซื้อเขาก็แพงนะนี่ ขนาดปลูก ต้นเดียวนั่นน่ะนี่ ขนาดปลูก โอ้เยอะมากเลยเดี๋ยวจะเก็บสวนแล้ว เยอะ เยอะมากค่ะ ดูสิ ลูกแดงๆน่าทานนะคะ ที่สวนของ Vivi นี่แหละค่ะ ตัดแล้วเพราะว่าจะล้มลงตัดมัน ปลูกใส่กระถางขนาดเอาเชือกนี่เอาเชือกรัดเอาไว้ นะคะ ดูสิคะ ตัดใส่ตัดตัดตัด จะเก็บสวนแล้วก็จะเก็บเขาปลูกอ้าวร่วงลง นะคะปลูกเขาก็ร่วงลงตัดเอาไว้ ตัดเอาไป นะคะ เพื่อนๆดูสิ บรรยากาศมันจะเริ่มหนาวแล้ว มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละค่ะ ที่สวน Vivi จะเริ่มหนาวก็ หนาวก็แต่ดอกสุดท้ายที่ยังไม่เก็บ เดือนหน้าก็จะเหลือแต่ ที่สวนก็ยังมีกุหลาบบานสะพรั่งอยู่แต่ จะเหลือดอกสุดท้ายก็ก็สงสัยเป็นดาวเรืองนี่แหละค่ะ ที่สวนแต่เสียดายพริก พริกกำลังออกดอกค่ะ พริก Vivi ดูสิคะพริก พริกกำลังออกดอกนะเนี่ย ดูสิพริกกำลังออกดอก พริกพริกพริกกำลังออกดอก มีต้นเล็กๆ ดีใจไม่เคยปลูกพริกนะนี่ เอ้า ผักแพรวขนาดเสียบไว้ดูสิ เพิ่งเสียบล่ะ ผักแพรวใส่ลาบใส่ซุปหน่อไม้ใส่ลาบใส่ก้อยได้เด้อค่ะเด้อ ดีใจบานชื่นก็สดชื่นดู บานชื่น สวยมากดอกนี้เป็นชั้นๆเลยเนาะ อันนี้จะเก็บพันธุ์เอาไว้นะคะ ชั้นนี้สวยมากค่ะดอกนี้ สีส้มดู สีส้มก็สวย ชมพูก็สวย สีส้มก็สวยนะคะ ดอกนี้ร่วงแล้วจะหมดแล้วไป ถ้าจะเริ่มเข้าหน้าหนาวเขาก็จะเป็นลูกอย่างนี้ค่ะ เมื่อก่อนสีส้มสวยงามนะคะ พริกเยอะมาก พริกกำลังออกดอกดูสิ อุ้ย พริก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  ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งค่ะ นะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็กำลังจะ หมด วันนี้มาตัดมะเขือเทศค่ะ ตัดมะเขือเทศ ลูกเฝ้าสวน ลงไปอาบน้ำหน่อย ยังอาบน้ำหน่อย เป็ดกาบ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 มันมา นะคะ ก็จะมาดาวเรือง ดาวเรืองก็จะมาตากไว้นะคะ อย่างเงี้ย นี่ก็จะตากดาวเรืองไว้ เนี่ยเด็ดอย่างเงี้ยค่ะ เด็ดออกไปเลย อันไหนดอกแก่ๆมัน น้ำชาดาวเรือง ไม่บอกใคร กลัวคนเอาไปทำ ชาดาวเรืองเดี๋ยวจะไปทำขายที่ไทยแลนด์ บาย Vivi อันนี้ต้นแคะมัน ดอกแห้งๆก็เด็ดเอาไว้ไปทำพันธุ์นะคะ ไว้ปลูกปีหน้าค่ะ ไม่เคยได้ซื้อใครค่ะ เพาะพันธุ์เอง แม่บ้านยุคใหม่เฉลียวตากไว้ค่ะ ตากให้มันแห้งๆนะคะ กินดาวเรืองไหมลูก กาบกาบ อุ้ยผักแพรวนี่อยากใส่ลาบเป็ดเนาะ ใส่ลาบเป็ดไหมผักแพรวเนี่ยฮะ ดูดอกไม้กำลังบานสะพรั่ง สวยงามมากค่ะ ชีวิตมีความสุขอยู่กับสวนนี่เลยค่ะ จะไปอยู่ยังไงเนี่ยไป อัปเดตดอกกุหลาบไหม กุหลาบก็ดอกใหญ่มากเลย ฮัลโหลคุณนายตื่นสายตื่นหรือยัง ไปอัปเดตดอก สุดท้ายแล้วค่ะหนาวแล้ว อากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วดอกใหญ่มากดูสิ ดอกใหญ่ สีแดงแรงฤทธิ์ ปีนี้มากับโทนสีแดงนะคะ <laughs> ชมพูก็มีนะชมพูชมพู ชมพูเป็นชั้นๆแต่ตอนนี้มันจะเริ่ม ซาแล้วค่ะเพราะว่า จะเข้าหน้า ฤดูใบไม้ผลิแล้วเริ่มอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ นะคะดูดอกไม้กำลังยังบาน สะพรั่งอยู่นะคะ โอ้ยชอบนะ จะเอาไปอ่อมใส่แกงใส่อะไรเนี่ยวันนี้จะไป ใส่ซุปหน่อไม้ดูนะ ต้นผักอีตู้แม่ก็ยัง ต้นใหญ่มากค่ะอันนี้ก็ดู สะระแหน่ก็ใหญ่มากเลยอาลิสคอยเต นะคะโคตรพ่อบักโม่บักเตง นะคะจะเข้าหน้าหนาวแล้วมัน อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงหนาวหนาว วันนี้อากาศเป็น ที่เมืองนอกอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะนะคะ หนาวหนาววันนี้ นะคะเดี๋ยวเอามะเขือเทศไปเก็บก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ